นี่บอสดูดินเนี่ย ดินเนี่ยนะตัวนี้มันสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเราปรุงดินไม่ดีเนี่ย ผลผลิตมันก็น้อย แต่ตัวเนี้ย ปัญหามันเกิดขึ้นที่พ่อทำเนื่องจากว่า พ่อปรุงดินดีเกินไป พอดีเกินไปปุ๊บมันขึ้นต้น พอขึ้นต้นปุ๊บ ผิดฤดูปลูก
ฮะ
มันผิดฤดูปลูกไง พอผิดฤดูปลูกปุ๊บเนี่ย มันเกิดอะไรเกิดการมีต้นเยอะเกินไปพอมีต้นเยอะเกินไปปุ๊บลมมันพัด ใช่ไหมครับพอลมพัดปุ๊บ ต้นมันก็เอ็นพอเอ็นปุ๊บเห็นไหม มันก็กลายเป็นว่ามันเอาอาหารที่มันดูดมาเนี่ยมันไม่ลงหัวละ มันก็จะมาเลี้ยงต้นเห็นไหมล่ะเห็นไหม เห็นไหมมันก็จะมาคือเลี้ยงต้น นี่เห็นไหม มันออกยอดอย่างนี้หมด แทนที่มันจะมาลงตรงนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ลง ดังนั้นแล้วนะการปลูกมันต้องปลูกตามฤดูกาล อันนี้เราปลูกผิด
พ่อคะทำไมถึงมันมียืดมีต้นตรงนี้เยอะจังเลยอ่ะ
ก็มันล้มไงมันล้มไง
นึกว่ามันเป็น อันนี้มันงอกออกมาเต็มตรงนี้เลย
ไม่ใช่มันล้มพอมันล้มเสร็จปุ๊บใช่ไหม ไอตัวเนี้ยไอตัว ตาตรงนี้ใช่ไหม มันก็โดนแสงอาทิตย์ พอโดนแสงอาทิตย์ปุ๊บมันก็แตกตา พอแตกตาปุ๊บแทนที่อาหารน่ะมันจะวิ่งลงไปข้างล่าง มันไม่วิ่งแล้วมันมาเลี้ยงไอ้พวกนี้เห็นไหมไอ้พวกนี้มันก็เหมือนเราปลูกใหม่ ทีนี้มันแย่งแสงกันไหมล่ะมันแย่งแสงกันไหม แย่งเสียงกันข้างล่างก็เสียหายหมดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงเนี้ยเราต้องมาแก้ เราต้องมาแก้ไขเนี่ย แก้ไขปรับปรุงแก้ไข
จะแก้ได้ไงอ่ะ
วิธีแก้ไขใช่ไหมครับหนึ่งเลยว่าเราต้องปลูกมันเนี่ยต้องตามฤดูกาลก่อนสอง เดี๋ยวพ่อจะให้ปุ๋ย ที่มันทำให้หยุดต้น ไม่ต้องสูงมากปีนี้ปี58นะพ่อจะไม่เอาต้นสูงมาก แต่เราจะเน้นหัว ทำให้ ผลผลิตสูงขึ้น กลายว่าพลังงานที่หมดทั้งหมดที่สะสมมาได้จะลงหัวเลย ทำให้เราไม่ต้องมีต้นใหญ่อย่างนี้ละต่อไปต้นเรายังไม่ใหญ่แต่หัวเราจะใหญ่ เราจะเริ่มโครงการ58
น้ำไม่หัวนี้ใหญ่กว่าอะไร
อันนี้ ถามว่าใหญ่ไหม สำหรับพ่อเอง ไม่ผ่าน ถือว่ายังไม่ผ่านลูก
ทำไมพ่อไม่ดึงอันนี้ออกอ่ะ
เห็นไหมอย่างนี้ถือว่ายังหัวยังไม่ผ่านนะลูกนะ ยังไม่ผ่านยังใช้ไม่ได้
อยากเห็นนะ
ไหน
อยากเห็นมันยืดเท่ายืดสุดอ่ะ
เดี๋ยวเห็นหัวเยอะหัวยาวก็เห็นไหม ลองคุยดิ
ดินแข็ง
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวยังมี
เดี๋ยวต้องปรุงดินใหม่
อันนี้อยู่เลย
ต้องใส่อะไรต้องใส่อะไรคาสวะ
คาตาว่า
ต้องใส่คาสวะเพิ่ม
อุ้ย มัน
ต้องใส่คาสวะไร่ละ5 กระสอบ มันจะโอ้ยอย่า ไม่คุยใส่ดินดิ ใช่ไหม พอเราใส่กระพัดคาสวะแค่3 กระสอบต้องใส่5 กระสอบอย่าดึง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  อย่าดึงเดี๋ยวมันขาดเรายังไม่ได้ขุด
อุ้ยยัง
เอาขุดคุยแค่ดิน
ไม่ครบ มันยืดมาถึงนี่เลยอ่ะ
แต่ถ้าปีนี้เราใส่คาสวะไป5
โอ้โห
กระสอบนะดินมันจะฟูนี้ นี่เราใส่น้อยเกินไป
โห ถึงนี่เลยอ่ะ
5 กระสอบ โอเคแล้ว เห็นไหม พอแล้วลูกเดี๋ยวมันเป็นแผล อย่าให้มันโดนนี่ดิเวลาคุยบอสคุยพอต้องคุยจะโดนดินอย่าให้โดนหัวมันมันเป็นแผล พอเดี๋ยวมันโดนน้ำฝนขึ้นมาเนี่ย มันจะเน่าเข้าใจปะ
นี่สุดของมันแล้วใช่ไหม
ยังไปได้อีก
โอ้โหลึกอ่ะ
พอแล้ว
มันเอียงลึกมากเลย